โอเคครับ ก็มาต่อที่ข้อ หก นะครับ เขาบอกว่าพิจารณาสารการเกิดพันธะในสารประกอบต่อไปนี้นะครับ อ่า ก็กำหนดเลขอะตอม Zn เท่ากับ สามสิบ Ag เท่ากับ สี่สิบแปด อันนี้ก็ไม่รู้ให้มาทำไมนะครับ โอเคอ่ะสารประกอบข้อใดนะครับ มีพันธะ coordinate covalent มากกว่า หนึ่ง พันธะต่อ หนึ่ง สูตรนะครับ อ่ะ เราเข้ามาดูกันดีกว่านะครับ ก็คืออ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมาเรียนรู้กันก่อนนะ พันธะ coordinate covalent คืออะไรนะครับ ก็คือโดยปกติแล้ว covalent ของเราอ่ะ ก็คือเอ่อหนึ่งพันธะ covalent เท่ากับ สอง อิเล็กตรอนถูกไหมอ่า โดยที่ สอง อิเล็กตรอนตรงนี้เนี่ยนะครับ หนึ่ง อิเล็กตรอนจะมาจาก A อีก หนึ่ง อิเล็กตรอนจะมาจาก B ก็คือสารคนละตัวกันอะมาเอามาแชร์กัน มันเลยเรียกว่า covalent co คือร่วมกันถูกไหมครับอ่าแต่ทีนี้ coordinate covalent หมายถึงอะไรนะครับ coordinate covalent เนี่ยคือหมายความว่าไอหนึ่งพันธะที่มีเอ่อหนึ่งพันธะสองอิเล็กตรอนเนี่ยไอสองอิเล็กตรอนนั้นน่ะมาจากแค่คนคนเดียวเลยนะครับอ่าโอเคไหมอ่ะอย่างเช่นในที่นี้นะครับอ่ะพี่จะให้ว่ามี A กับ B ถูกไหมอ่าโดยที่เมื่อไหร่ล่ะที่จะเกิด coordinate covalent นะครับก็คือเมื่อมันมีคนรวยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีคนที่เป็นจนนะครับและคนรวยแบบว่ามองมองตาคนจนแล้วก็แบบโอ้น่าสงสารจังเลยฉันเสียสละให้ดีกว่าอะไรประมาณนี้เนาะโอเคไหมโดยอะไรคือคนรวยล่ะคนรวยก็คือคนที่มี lone pair เหลือครับผมคือครบ octet แล้วนะต้องครบ octet แล้วด้วยนะคือถ้าเกิดไม่ครบ octet ก็คือส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นคนรวยนะอ่ะแต่เอาง่ายๆคือมี lone pair เหลือแล้วกันนะอ่ะอันเนี้ยจะเรียกว่าคนรวยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะครบ octet นะครับแต่ก็จะมีบางกรณีที่ไม่ครบนะอย่างเช่น N นะครับอืม N บางทีก็ไม่ครบนะอ่ะส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นเอ่อคนจนครับคนจนเนี่ยคือคนที่ขาดอิเล็กตรอนหรือคนที่ไม่ครบ octet โอเคไหมอันนี้เรียกว่าคนจน เมื่อคนรวยกับคนจนมาอยู่ด้วยกันแล้วแล้วคนคนรวยเนี่ยเห็นเห็นเห็นคนจนน่าสงสารนะครับมันก็เลยทำการเอาสองอิเล็กตรอนหรือเอา lone pair ของมันเนี่ยนะมาสร้างเป็นพันธะนั่นเองครับผมอ่ามาสร้างเป็นพันธะปุ๊บอย่างนี้นะก็ได้เป็น A เกิดพันธะกับ B โดยที่ไอ้พันธะตรงนี้สองอิเล็กตรอนตัวนี้มาจาก A เท่านั้นนะครับโอเคไหมอ่ะตามนี้อ่ะซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้อีกนิดนึงนะครับว่าไอ้พันธะ coordinate covalent เนี่ยมันเกิดจากไอ้พวกนี้แล้วถูกไหมครับอีกอย่างหนึ่งเอ่อซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เราก็ต้องจำกันเนาะเราต้องใช้ความคุ้นเคยนะครับว่าสารตัวไหนเป็น coordinate covalent บ้างนะครับแล้วก็จะมีสารอีกหนึ่งชนิดนะครับที่เอ่อจริงๆแล้วพี่ไม่ได้สอนไว้นะครับก็คือเรื่องของสารที่มี coordinate covalent นะคือสารพวก complex compound ครับผมอืม complex compound สารเชิงซ้อนนะครับโอเคไหมสารประกอบเชิงซ้อนนะครับพวกสารประกอบเชิงซ้อนพวกนี้นะครับเอ่อมันจะมีมันจะเอ่อประกอบไปด้วยอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บคือมันจะมีอะตอมกลางซึ่งส่วนใหญ่ตรงเนี้ยจะเป็นโลหะโอเคไหมโลหะนะโลหะ transition ด้วยนะไม่ใช่โลหะธรรมดานะครับส่วนใหญ่เป็นโลหะ transition เออเขียนไม่พออ่ะ transition อ่ะ transition นะครับอ่ะเป็นอะตอมกลางเนาะทีเนี้ยมันก็จะมีเอ่ออะตอมรอบข้างครับผมที่จะชื่อว่า ligand โอเคไหมไอ้พวกเนี้ยอะตอมรอบข้างตัวเนี้ยจะเรียกว่า ligand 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 นะครับอาจไอ้ complex compound เนี่ยอาจจะมีประจุหรือไม่มีประจุก็ได้นะครับโอเคไหมครับโดยที่ไอพันธะตรงนี้มันจะเป็นพันธะ coordinate covalent นะครับระหว่างคือพันธะระหว่าง ligand กับพันธะระหว่าง ligand กับโลหะ transition นะโทษทีโอเคพูดซ้ำทำไมเนี่ยพันธะ coordinate covalent นะอ่ะพี่เขียนแค่ coordinate พอนะครับโอเคไหมอ่ะตามนี้เนาะอ่ะน่าจะได้แล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาพิจารณากันเลยดีกว่านะครับก็คือตรงนี้นะอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับอ่ะมาที่ตัวอันแรกนะ C A Z N O H ห้อยสี่นะครับโอเคเราจะพิจารณาเฉพาะตรงนี้นะครับนี่ส่วนนี้ส่วนนี้คือส่วนที่เป็น complex compound นะครับซึ่งเราก็จะแยกออกมาได้ว่ามันเป็น Z N O H ห้อยสี่ประจุเท่าไหร่ครับสองลบถูกไหมครับอ่าประจุสองลบเนาะเพราะว่า C A ประจุสองบวกนะอ่าไอ้ก้อนนี้ก็เลยต้องเป็นประจุสองลบนะยังจำกันได้ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็จะทำยังไงดีครับพี่ก็จะเอามาเขียนเลยอ่าจริงๆแล้วมันจะเกิดเป็นอย่างนี้นะ O H O H อย่างนี้อย่างนี้ปึ๊บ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 อย่างนี้นี่นี่เราก็ใส่ไปเลยว่าอันนี้มันคือสองลบเนี่ยซึ่งไอ้สี่พันธะตรงนี้เนี่ยเป็น coordinate covalent หมดเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมีสี่ coordinate covalent โอเคไหมสี่ C O สี่ co พี่จะเขียนว่าสี่ สี่ co แล้วกันนะโอเคไหมส่วนต่อไป B F สี่ ตรงนี้ B F สี่ ตรงนี้ใช้โค้ดเอ่อ complex compound ไหมคำตอบคือยังไม่ใช่นะเพราะอะไรไม่เห็นปะไม่มี transition นี่อันนี้เป็นอะไร B F นี่ B F สี่ B F สี่ อะไรครับอันนี้เป็น B F สี่ ลบถูกไหมครับอ่า B F สี่ ลบอันนี้อาจจะโดนหลอกได้นะไม่ใช่นะ B F สี่ ลบตรงเนี้ยไม่ใช่ complex compound นะโดนหลอกนะเราอย่าโดนหลอกนะ transition complex compound เนี่ยจำไว้เลยว่าต้องมีโลหะ transition นะครับซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะเออเราเราเอาง่ายๆไว้นะครับอืมโอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วมาก็ B F สี่ อ่ะพี่เรามาเขียนนะว่า B F สี่ เนี่ยมันมีเอ่อมีมันมี coordinate covalent หรือเปล่านะอ่ะซึ่ง B F สี่ เนี่ยจริงๆแล้วมันมี coordinate covalent เช่นกันมีเหมือนกันนะครับคืออะไรครับคือจริงๆแล้วอ่ะมันมาจากการที่มันเป็น B F สาม ครับผมอ่ะอันนี้ต้องอาศัยความคุ้นเคยคุ้นชินนิดนึงนะอ่ะกับ F ลบครับผมคือน้องน่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรว่า B อ่ะตอนแรกอ่ะ B โบรอนอ่ะมันมีแค่สามมันเป็นหมู่สามใช่ไหมมันมี valence electron แค่สามตัวเพราะฉะนั้นแล้วมันเกิดพันธะได้แค่สามพันธะแต่มันยังไม่ครบ octet เลยนี่นามันได้แค่นี้แหละเนาะแต่ทีเนี้ยมันมี F ลบล่องล่องลอยมาจากไหนไม่รู้อันเนี้ยเปรียบเสมือนคนรวย F ลบเนี่ยคือคนรวยเห็นไหมคือมันมีพันธะคู่อะครับเอ้ยมันมีลบอะลบเนี่ยคือ เอ่ออ่ะจริงๆแล้วถ้าเราถ้าน้องลองมองนะ F ลบเนี่ยจริงๆแล้วมันคือปึ๊บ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  มันคือ F ที่มีอิเล็กตรอน แปด ตัวเรียบร้อยแล้ว นะ F เนี่ยมองเห็น บี เอฟ สาม แล้วก็แบบ โอ้ น่าสงสารจังเลย งั้นฉันเอาอิเล็กตรอนมาสร้างเป็นพันธะละกันนะ มันก็เลยกลายเป็น B เออมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ครับ ชุบๆเดี๋ยวผมเขียนนิดนึงนะ ขอโทษนะ เค บี เอฟ ปึ๊บ อ่ะปึ๊บปึ๊บ นี่ F ลบตัวนี้เนาะ นี่ เห็นปะคือ F อ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่า F ลบตรงนี้มันให้ หนึ่ง lone pair มาสร้างเป็นพันธะ B โบรอนเนี่ยก็เลยจะมี เอ่อสี่พันธะเรียบร้อย ซึ่งก็คือกลายเป็นแปด เอ่อ valence electron แล้วเนาะ อ่า โอเคไหมซึ่ง F ก็ยังคงเป็นแปด valence electron เหมือนเดิม โอเคไหมครับ ตามนี้เนาะ โอเค อ่ะ ซึ่งเวลาพี่เขียนพันธะตรงนี้นะครับ น้องสังเกตเห็นไหมว่าพี่เขียนเป็นลูกศรชี้ไปอย่างนี้ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า อันเนี้ยไอพันธะตรงเนี้ย เป็นอิเล็กตรอน ที่สร้างมาจาก F แล้วให้ B โอเคไหม เออพันธะสองอิเล็กตรอนตรงนี้นะ มาจาก F แล้วไป B โอเคไหมให้ B อ่ะเออประมาณนั้นนะเออเราเวลาเราเขียน coordinate covalent เราอาจจะเขียนอย่างนี้ได้นะครับ โอเคไหมซึ่งพอชันแล้วถ้ามันเป็นถ้ามันเป็น complex compound น้องก็จะได้แบบนี้มันจะประมาณนี้เห็นไหม ถ้าเขียนเป็นลูกศรนะครับ โอเคไหมครับ ตามนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว อันเนี้ยจะมีมีกี่พันธะครับ คือมันมีแค่หนึ่ง covalent เท่านั้นเองเนาะเอ้ยหนึ่ง coordinate covalent นะ ก็คือ ระหว่าง F ลบ กับ B โอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นน้องสังเกตดีๆนะ มันไม่ใช่ว่ามีปีกกาก็พอนะ อืม โอเคไหมอ่าซึ่งอันนี้มี complex compound ไหมเอ้ย อันนี้มีปีกกาก็ไม่ B transition ก็ไม่ B เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ complex compound นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มี coordinate covalent เลยนะ นะ ต่อไปนะครับ อันนี้ใช่ ใช่เอ่อ complex compound ไหมคำตอบก็คือใช่เหมือนกันนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือเป็นอันนี้เป็น transition ถูกไหมแล้วก็มีพวกแบบเอ่อ อันนี้จะเรียกว่า ligand ก็ได้นะอ่ะเนี่ยมี ligand อยู่แล้วก็เป็นแบบว่ามีปีกกาด้วยโอเค ชัดเจนเหมาะสมสำหรับการเป็น transition นะเอ้ยเหมาะสมกับการกลายเป็น complex compound เนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็มาเขียนเลย เอ จี ก็มันน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ มันก็น่าจะเป็น เอ็น เอช สาม ตัวนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอ็น เอช สาม ตัวนี้ เอ็น เอช สาม เนี่ยทำหน้าที่ในการให้อิเล็กตรอนมาที่ เอ จี นะครับ ซึ่งตัวนี้ประจุเท่าไหร่ครับ บวกนะอ่ะบวก โอเค เพราะฉะนั้นสังเกตว่าอันนี้มีสองโคสองพันธะนะครับ นี่สองพันธะเลย เห็นปะก็คือพันธะตรงนี้กับพันธะตรงนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นพี่ก็ตอบได้แล้วครับว่าคำตอบตรงนี้ตอบอะไรครับ ก็คือตอบอันนี้กับอันนี้เนาะ ก็มีตรงไหนเนี่ย ก็คือข้อ สี่ นั่นเองเนาะ โอเค เรียบร้อยข้อ สี่ ตอบได้แล้วครับ อ่า ก็จากข้อนี้นะพี่ก็สรุปให้ว่า complex compound ระหว่างโลหะพันธะระหว่างโลหะ transition กับ ligand เนี่ยเป็น coordinate covalent กับ เขาให้ปีกกามาเฉยๆเนี่ยน้องต้องดูดีๆว่ามันใช่ complex compound จริงหรือเปล่า โอเคไหม อ่ะประมาณนั้นแค่นี้ครับผม